มึงเท่านั้นแหละ
ไม่ลงพี่
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
อยู่ที่เป็นอะไรเนี่ย
เราเริ่มมันแรกๆที่เป็นหอยหมีหอย
อ๋อ
รู้
รู้อาจารย์ครับ
เออ
ไม่ไป
เ
มี
เข้า
ใกล้มาตอนนี้ใกล้สุด แคชสี่ เออแล้วมันมีอะไรอีกวะ ใช่ ตอนนี้มี ไอ้นี่ไปแล้ว คาชอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ ลูกอะไรยังไง
ที่ตรงไหน
ลูก
ก็ลูกไง
รูปไรอ่ะ
โอ้ย
เหี้ย
ยอด ยอดดีกว่า
เมื่อวานเป็นคำว่าเทค อะไรสักอย่างจากข้อความ เกี่ยวกับแบบข้อความ ไม่ใช่ เน็ตก็พิมพ์แล้ว ไม่ใช่ ไม่ใช่ การ
ยอดดีกว่า
ยาวนะพี่ภูมิ ขอโทษ
รู้เลย
ไม่ใช่ เหลือคำเดียว
ลงนะลงนะ
ใช่
ลง มาดิ
เออ
มาดิวะ
เออ
มาดิ
ยัง ได้
โอ้โหจะตาย
มี value
โอ้
มี cash มี net มี water มี cash มี coin มี แล้วมันแบบว่า มันจริงๆมันต้อง
ไข่ไข่ไข่ลอย
ภูเขาอะ
โอ้โหโทษโทษโทษมันไม่ถึง
เราก็บินไป ไม่ก็บอกเลยว่าเนี่ยมีแผนจะไปฮ่องกงไปโอนมาเดี๋ยวไปกินเองไม่ว่าไม่เป็นไรโอนมา โอนเนี้ย ไม่ว่างไม่ว่างโอนเนี้ย50 บาทก็ จริงจริง ใช้แอปพลิเคชัน
โอ้ยเดียว